ทุกหน่วยฟังไว้นะครับผมขอแจ้งจับลูกสาวตัวเองเกิดอะไรขึ้นคะใช่แล้วล่ะครับลูกสาวของผมเป็นฆาตกรฆ่าคน
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะลูกสาวของผู้กองเป็นฆาตกรแต่ว่าคุณพ่อเป็นตำรวจอะ
ครับผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อพ่อเป็นคนดีขนาดนี้ทำไมลูกสาวของผมถึงเป็นแบบนั้นเอาล่ะผมจะเล่าให้พวกคุณฟังนะครับทำไมลูกสาวของผมถึงกลายเป็นแบบนี้
เดี๋ยว อ้าวผู้กองครับเสียใจด้วยนะเรื่องลูกสาวของคุณน่ะ
ขอบคุณครับผิดก็ว่าไปตามผิดผมไม่ช่วยลูกหรอกเอาละ3 เดือนก่อนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเองตอนนั้นลูกสาวของผมยังเป็นเด็กที่น่ารักและก็น่าเอ็นดูและเธอก็มีชื่อว่าเปาเปาลูกสาวของพ่อทำอะไรอยู่หรอหนูกำลังทำรายงานค่ะมีอะไรหรือเปล่าพ่อเย็นชากับพ่ออีกแล้วพ่อก็แค่แวะมาดูน่ะแล้วพี่เป่าเป้อยู่ไหนล่ะไม่รู้อยู่ในครัวมั้งอย่ามาถามหนูเลยเปาน่ะเป็นเด็กที่หงุดหงิดง่ายมากๆและเธอเองก็มีพี่ชายหนึ่งคนชื่อว่าเป่าเป้และทั้งสองคนน่ะไม่ยอมถูกกันเลยสักครั้งหนึ่งนี่เป่าเป้ทำอะไรอยู่ลูกพ่อไม่เห็นหรือไงเนี่ยผมนั่งอยู่เป่าเปาไปล้างถ้วยด้วยนะผมไม่ทำนะพ่อผมเกลียดน้องพ่อบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าทะเลาะกันแบบนี้เนี่ยทำไมกันนะทำไมพี่น้องกันถึงไม่ยอมถูกชะตากันเนี่ยผมเองก็ต้องทำใจเลี้ยงเด็กไม่โตสักทีพี่น้องเขามีกันแค่นี้ก็ยังจะทะเลาะกันอีก
เอา โอ้ ไม่ เป่า โอ้ บอก สอง รักนะคะน้องสาวพี่มา
ทำไมต้องพาแฟนเข้ามาในบ้านด้วยฮะ
ตายแล้ว
แกออกไปจากบ้านหลังนี้หลังนี้ไม่ต้อนรับใครทั้งนั้นไปเป่าเปาอย่ามายุ่งได้ไหมนี่มันแฟนพี่แกนะหัดเป็นน้องที่นิสัยดีบ้างเถอะไม่อยากตายก็ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอ๊ะ ขู่กันด้วยอะพี่เป่าเป้
แน่นอนว่าฉันน่ะไม่ชอบแฟนพี่ชายมากๆเลยทำไมต้องเกิดมาเป็นพี่น้องกันด้วยเนี่ย
เป่าเป่าดีใจจังเลยที่ได้เจอเธอเพื่อนรักนี่เป่าเป่าออมน่ะซื้อกระเป๋ามาให้เป่าเป่าด้วยนะแล้วก็นี่เลยของฝากเอาไปให้พี่เป่าเป้
เอาไปให้มันทำไมเนี่ยฉันรู้ว่าเธอชอบพี่เป่าเป้นะแต่ว่าฉันจะบอกดีไหมว่าเป่าเป้มันมีแฟนอยู่แล้วว่ะช่างมาเถอะเธอจะซื้อไปให้มันไม่ใช่เหรอ
เป่าเป้เป็นพี่ชายของพี่เป่าเป่าไม่ใช่เหรอ
ดูเหมือนว่ายายนี่น่ะรักพี่ชายของฉันมากเลยแหละว่าฉันก็ไม่สามารถบอกไปได้ว่าพี่ชายของฉันมีแฟนอยู่แล้ว
พี่เป่าเป้
เอ๊ะ
นี่แน่นี่แน่
มีอะไรอ่ะ
น้องออมคิดถึงจังเลยอ่ะคือว่าน้องออมซื้ออันนี้มาให้นะซื้อรองเท้ามาให้พี่เป่าเป้ด้วย
อ๋อรู้แล้วนะว่าชอบนะซื้อมาอีกแล้วเหรอขอบคุณนะน่ารักจังเลยเจ้าพี่ชายเจ้าบ้านี่ให้ความหวังผู้หญิงไปเรื่อยน้องออมไม่น่าเป็นเพื่อนกับยายเป่าเปาเลยนะเสียดายจังพูดอะไรให้มันดีๆหน่อยแล้วกันนะฉันรู้ความลับแกนะเจ้าพี่เป่าเป้
ความลับอะไรอ่ะรักนะแล้วเจอกันที่บ้านนะพี่เป่าเป้
ยายนี่ก็รักไม่ลืมหูลืมตาเลยแล้วคืนนี้เธอจะนอนที่บ้านฉันงั้นเหรอหรือว่าพี่เป่าเป้จะกลับหรือเปล่านะ
ถ้าพี่เป่าเป้ไม่มาเนี่ยฉันก็เสียใจแต่ไม่เป็นไรคืนนี้ฉันขอนอนบ้านแกแล้วกันนะน่ารักจังเลย
เอ้ามีใครมาบ้านเราด้วยแฮะหวัดดีอ๋อพ่อนี่ออมนะเป็นเพื่อนสนิทของหนูนะคือว่าเธอจะมานอนบ้านเราหนึ่งคืนน่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อหนูขอมานอนบ้านเป่าเปานะ
ไม่มีเพื่อนด้วยเหรอลูกเนี่ยตามสบายเลยนะพ่อไปละโอ้ดีใจจังเลยนะ
แล้วคืนนี้พวกเราก็อยู่ด้วยกันมีความสุขจังเลยอยากจะเห็นพี่เป่าเป้แล้ว
ดูเหมือนว่าคืนนี้เป่าเป้ไม่รู้ว่าน้องออมน่ะมานอนที่บ้านเราเขาก็ยังพาผู้หญิงคนนั้นเข้ามาที่บ้านอีกแล้วฉันเกลียดผู้หญิงคนนี้มากๆ
คิดถึงจังเลยอย่าแน่ใจนะว่ายายเป่าเปาไม่อยู่หนูจะบอกให้นะหนูกลัวเป่าเปาน้องสาวพี่มากเลย
ไม่ต้องกลัวนะพี่จะดูแลเอง
เป็นพี่ชายที่อบอุ่นมากเลยรักนะคะ
หิวข้าวจังเลยเนี่ยอยากกินแอปเปิลจังโอ้ออมก็คงนอนหลับแล้วสินะไม่รบกวนแล้วกันไปปาดแอปเปิลกินดีกว่าในคืนนั้นเองในห้องครัวฉันก็เห็นใครสองคนอยู่ในนั้นใครมาพอดรักกันแถวนี้เนี่ย
อ๋อ รักนะ
รักเหมือนกันจ้า
รักนะ
หน่อยเจ้าพี่เป่าเป้ไล่ยายเป่าเป่าอย่ามายุ่งนะไปไหนก็ไปไปทำไมแกมีผู้หญิงอื่นทำไมถึงไม่บอกเพื่อนของฉันล่ะรู้ทั้งรู้ว่าออมมันชอบพี่ไม่ใช่เหรอทำไมทำแบบนี้ผู้ชายอย่าให้ความหวังผู้หญิงแบบนี้สิน่ารังเกียจชะมัดโอ้ปลายฟ้าปลายฟ้าไปรอข้างนอกก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพี่ไปส่งมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะมานี่น้องสาวตัวแสบของพี่เนี่ยโทษนะปลายฟ้า
เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ หนูอยากกลับบ้านแล้วไปส่งหนูเถอะ
ได้เดี๋ยวพี่มา
พี่จะไปไหนอะไปส่งหนูเถอะ
เดี๋ยวพี่จะกลับเข้าไปเอาโทรศัพท์ในบ้านก่อนน้องรอตรงนี้แล้วกันนะไม่ไหวเลยรับมือกับน้องคนนั้นยากมากๆอ่ะ
เอ้ยทำไมต้องมีน้องสาวที่น่ากลัวขนาดนี้ด้วยนะยายเป่าเป่านั่นสยดสยองจริงๆดูในตามันสิเหมือนโรคจิตยังไงก็ไม่รู้
และในตอนนั้นที่เป่าเป้นั้นเข้ามาในห้องครัวเพื่อมาหาโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ไว้ไหนเนี่ยเหมือนเราวางไว้ตรงนี้ไม่ใช่หรอเกิดอะไรขึ้นนะอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเอ๊ะเจอแล้วในระหว่างนั้นเองก็ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนอุปกรณ์บางอย่างมาฟาดเข้าที่หัวของเขาจนทำให้เขานั้นสลบไป ซึ่งเหตุการณ์ในคืนนั้นทำให้มีคนตายนั่นก็คือปลายฟ้านั่นเองรุ่งเช้าชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็เดินมาพบเข้า
ลาลาลาเอ๊ะเอ๊ะเอ้ยมีคนตุยว้าช่วยด้วย
แจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายครับมีรายงานเข้ามาแล้วตอนนี้มีคนพบศพหญิงสาวคนหนึ่งสภาพศพเป็นไงนะครับตายละต้องโทรบอกผู้กองแล้วนะทุกคน
มีคนตายจริงเหรอคะ
เฮ้ยน่ากลัวจังเกิดอะไรขึ้นนะครับบ้านผมงั้นเหรอมันจะไปเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงผมเป็นตำรวจนะบอกนะว่ามีฆาตกรลอยนวลแถวนั้นนะครับมีคนโทรมารายงานว่าพบศพหญิงสาวคนหนึ่งนะถูกฆาตกรรมอย่างทารุณเลยครับไปดูด้วยนะงั้นแจ้งทุกหน่วยนะครับให้ตามหาฆาตกรซะท่าทางเมืองของเราไม่ปลอดภัยแล้วเอาละผู้หมวดแพ้ครับตามผมมาได้แล้วที่เหลือออกปฏิบัติหน้าที่โอ้ยปวดหัวชะมัดเลยอะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ยน้องปลายฟ้ากลับบ้านหรือยังนะเมื่อคืนว่าจะไปส่งนี่เอ๊ะพี่ขอโทษอ๋อปลายฟ้าพี่จำอะไรไม่ได้เลยอะเอ๊ะทำไมมีมีดล่ะนี่มันเกิดเรื่องอะไรเนี่ยมีคนอยู่ข้างนอกด้วยแฮะหน้าบ้านเราเกิดอะไรขึ้นด่ะโอ้ปลายฟ้ากลับได้ยังเนี่ย
ได้ค่ะ โอ้น่ากลัวจังเลยนะคะศพใครเนี่ย
เมื่อคืนก็ยังอยู่ดีนี่นะว่าเช้ามาน่ะฉันก็ไม่เห็นศพอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
น่ากลัวจังเลยนะคะ
นั่นมันอะไรนะพี่เป่าเป้ทำไมปลายฟ้าถึงเป็นแบบนั้นล่ะจริงนะแกเมื่อคืนแกทำอะไรปลายฟ้าอะไรฉันเป่าทำอะไรนะคือฉันคิดว่าพี่ไปส่งเขาไม่ใช่หรอแล้วไม่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นล่ะน้อยยายน้องฆาตกร
หมายความว่ายังไงอะ
โธ่ ปลายฟ้าดูเหมือนว่าเป่าเป้นั้นเชื่อสนิทใจว่าน้องสาวของเขานั้นเป็นคนฆ่าเธอแน่นอนเปล่านะฉันไม่ได้ทำเลยทำไมลูกตาของเธอดูเหมือนว่ายังช็อกกับเหตุการณ์อะไรบางอย่างและแล้วตำรวจก็ได้มาที่เกิดเหตุและสอบปากคำ
ฉันออกมาแต่เช้านะคะก็เห็นศพอยู่หน้าแบบนี้แล้วค่ะเฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลยค่ะ
ว.1เรียกว.2นี่เกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยลูกบอกพ่อมาสิพ่อครับพ่อเชื่อผมหรือเปล่าว่าปลายฟ้าเป็นแฟนของผมดูเหมือนว่าน้องจะไม่พอใจนะครับผมคิดว่าน้องน่ะเป็นคนฆ่า
เฮ้ยพ่อไปตรวจสอบเลยเพราะพ่อไม่เชื่อนะ
ไม่จริงนะเป่าลูกรักของฉันเนี่ยนะจะทำแบบนั้นมีคราบเลือดจริงๆแฮะในบ้านแต่ว่าไม่พบอาวุธที่ใช้ก่อเหตุขอไปดูในบ้านก่อนแล้วกันในห้องนอนของเป่าเป่ามีมีดงั้นเหรอนี่มันเป็นหลักฐานชัดๆฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าลูกสาวของฉันจะเป็นฆาตกรทุกหน่วยครับทุกหน่วย
รับทราบค่ะผู้กอง
เอ๊ะอะไรนะแจ้งจับลูกสาวตัวเองงั้นเหรอ
ปฏิบัติหน้าที่ได้
ฟังนะลูกสาวของผมเป็นฆาตกรฆ่าคนและเธอก็ยังไม่กลับบ้านทุกหน่วยเนี่ยรีบไปค้นหาเธอซะ
ได้ค่ะผู้กองเอาละพวกเรานี่คือคำสั่งจากหัวหน้าของเรา
เอาละงั้นพวกเราก็ไปสกัดจับได้แล้ว
ดูเหมือนว่าคนร้ายยังลอยนวลอยู่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน
ในตอนนั้นเองที่ตำรวจทุกหน่วย
ก็ได้ออกปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบผู้คนที่เข้าออกในเมืองเพราะว่ากลัวผู้ต้องหานั้นจะหลบหนีออกนอกประเทศ
เดี๋ยวก่อนนะครับปลอมตัวมาหรือเปล่าผมเป็นตำรวจนะครับ
โอ้ไม่ได้ปลอมตัวค่ะไปได้
น่ากลัวจังเลย
และในตอนนั้นเองดูเหมือนว่าเป่าเปาจะกลับมา
ไม่เข้าใจเลยทำไมตายนะอันนี้ฉันเอาไว้ที่โรงรถแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะเนี่ย
ในตอนนั้นเองดูเหมือนว่าพ่อของเธอนั้น
ลูกมีอาวุธงั้นเหรอพี่ชายแกเล่าให้ฟังทุกอย่างแล้วฉันไม่คิดว่าแกจะเป็นคนแบบนี้แกไปเข้าคุกซะพ่อไม่ใช่แบบนั้นนะฉันไม่เคยมีลูกแบบเธอจบกันเด็กที่เคยน่ารักวหนึ่งเรียกวสองตอนนี้ผมทำการจับกุมผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้วครับท้ายแล้วเป่าเปาเองก็โดนจับจนได้น่าอายจังเลยนะต้องมาจับลูกสาวตัวเองเข้าคุกเนี่ยนี่ก็คือของส่วนกลาง <laughs> ผมไม่อยากจะเชื่อเลยครับเด็กนั่นทำไมถึงเป็นแบบนี้ผมขอโทษทุกคนนะครับผมจะลาออกเพราะว่าผมอายเกินไป
ผู้กองไม่ต้องทำแบบนั้นหรอกแน่นอนว่าเรื่องนี้ทำให้ผู้กองนั้นอับอายมากที่สุดทั้งที่เขาเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แต่กลับมีคนในครอบครัวที่ทำผิดกฎแถมเธอก็ยังปฏิเสธอีกว่าเธอไม่ได้ฆ่าเขาสักหน่อย
คุณจะจับฉันจริงๆงั้นเหรอฟังฉันก่อนสิฉันไม่ได้ฆ่าใครทั้งนั้น
ส่วนในด้านพี่ชายของเธอนั้นก็เสียใจร้องไห้เวลาต่อมาเหมือนว่าออมนั้นจะสงสารพี่ชายจับใจ
หนูไม่คิดว่าเป่าเปาจะเป็นคนแบบนั้นน่ะเสียใจด้วยนะคะหนูไม่สนใจว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นใครแต่ว่าหนูรักพี่
นี่เธอรักพี่งั้นเหรองั้นเรามาเป็นแฟนกันดีกว่านะ
ช่วงเวลา3 เดือนผ่านไปที่เป่าเปานั้นติดอยู่ในคุกแต่ดูท่าทีว่าทั้งสองคนนั้นเริ่มสนิทกันมากขึ้น
ออมครบรอบ3 เดือนแล้วพี่รักออมนะ
หนูก็รักพี่เหมือนกันเลย
เราจะคบกันไปแบบนี้ตลอดไปเลย
ได้สิออมรักพี่นะ
ทำไมลูกชายของฉันถึงมีความรักถึงไม่เสียใจอะไรเลยแล้วคนที่ชื่อออมทำไมไม่เคยไปเยี่ยมเพื่อนเลยล่ะแบบนี้มันน่าสงสัยชะมัดต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆ
ขอโทษด้วยนะคะคุณตำรวจคะเป่าเปามีอะไรจะบอกค่ะคุณตำรวจคะตื่นก่อนได้ไหมพอดีเพื่อนฉันอยู่ที่บ้านหลังนั้นกับพี่ชายนะ
อ๋อ
อะไรนะว่าอะไรนะหนูเป่าเปามีอะไรจะบอกงั้นเหรอพรุ่งนี้หนูจะได้เข้าไปสู่แดนนรกแล้วนะก็คือแดนคุกที่น่ากลัวที่สุด
ว่าหนูไม่ได้ทำนะแต่ก็ช่างมันเถอะหนูจะบอกความจริงบางอย่างแล้วกันเพื่อนของหนูที่ชื่อออมเธอตกอยู่ในอันตรายค่ะคุณตำรวจช่วยเธอได้หรือเปล่าขอร้องเธอนะคะเชื่อฉันสักครั้งหนึ่ง
เรื่องจริงเหรอ
หนูรู้จักพี่ชายของหนูดีค่ะตอนนี้ออมน่าจะอยู่ที่บ้านหลังนั้นแล้วกับพี่ชายนะรีบๆไปบอกพ่อหนูแล้ว ทำใจไม่ได้
กองคะมีรายงานมาใหม่ค่ะตอนนี้พบผู้ต้องสงสัยใหม่แล้วค่ะคุณผู้กองบอกว่าให้เชื่อเธอสักครั้งหนึ่งนะลูกสาวของคุณบอกว่าคืนนี้จะมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นอีกครั้ง
ไม่จริงนะก็จับแล้วไม่ใช่หรอ
กองฟังดีๆนะคะตอนนี้น่ะเพื่อนของน้องเป่าเปาตกอยู่ในอันตรายพวกเรามาดูดีๆแล้วเนี่ยในคืนวันนั้นน้องเป่าเปายังนอนอยู่เลยนะคะแล้วเธอก็แค่ใช้มีดอันนั้นน่ะไปปาดแอปเปิ้ล
ไม่จริงนะ
ใช่แล้วค่ะคนที่ก่อเหตุคืนนี้น่ะจะเป็นลูกชายของคุณนั่นแหละ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยลูกชายของฉันซ่อนจิตใจที่น่ากลัวไว้งั้นเหรอ เมาแล้วก็นอนไปซะอยากตกหลุมรักพี่เองนี่ช่วยไม่ได้นะผู้หญิงบนโลกนี้น่ารำคาญหมดรวมถึงแม่ฉันด้วยตอนเด็กๆฉันเคยโดนแม่บ่นตลอดเลยยายน้องเป่าเปานั่นแหละแล้วยายปลายฟ้านั่นน่ะฉันก็กำจัดมันเองนี่แหละ <laughs> สะใจชะมัด
ไม่มีใครคาดคิดถึงว่าพี่ชายของเป่าเปานั้นจะไม่ชอบผู้หญิงถึงขนาดนี้เขานั่นแหละที่ลงมือทุกอย่างแต่แล้ว
ไอ้ลูกชายเฮงซวยไม่เคยมีลูกแบบนี้นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ในที่สุดคุณพ่อของเขาก็ตามมาทัน
ฉันจะจับกุมแกวันนี้แหละฉันเป็นตำรวจฉันไม่ช่วยเหลือแกแน่ๆถึงฉันจะมียศใหญ่แค่ไหนเนี่ยพ่อผมเป่านะฉันไม่เคยสอนให้ใครรังแกผู้หญิงจำไว้ซะ
สุดท้ายแล้วเป่าเป้เองก็ต้องโดนจับเพราะหลักฐานทั้งหมดนั้นชี้มาที่ตัวเขาไม่น่าเชื่อเลยนะคะเนี่ยทีแรกฉันก็คิดว่าเป็นเรื่องชู้สาวนึกว่าออมน่ะเป็นคนฆ่าตายละเป็นถึงลูกตำรวจทำไมถึงทำตัวแบบนี้นะ
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
ทุกวันนี้เนี่ยคนเรารู้แค่หน้าไม่รู้ใจนะว่าจิตใจคนเราจะเป็นยังไงเอาเป็นว่านะจะคบใครเนี่ยลูกผู้หญิงก็ต้องดูดีๆนะสมัยนี้มันไว้ใจได้ที่ไหนล่ะ
หนูกลัวมากเลยค่ะคุณตำรวจ
โอ้ยหยุดร้องไห้ก่อนครับตอนนี้ปลอดภัยแล้วโชคดีนะเนี่ยคุณไม่โดนเขาฆ่าไปซะก่อนนะ
ก็หนูรักเขาเนี่ย
เอ๊ะแล้วตอนนี้ยังจะรักอีกเหรอ
ไม่รักแล้วกลัว
เฮ้ยลูกของพ่อพ่อผิดไปแล้ว
นี่พ่อเลี้ยงลูกยังไงกันนะน้องเป่าเป่าพ่อขอโทษนะ
พ่อไม่ต้องรู้สึกผิดขนาดนั้นก็ได้ก็พ่อเนี่ยต้องมีหน้าที่ทำงานนี่นะพ่อไม่ผิดแม้สักนิดเลยมันขึ้นอยู่กับคนต่างหากและหนูน่ะก็ถูกพ่อเลี้ยงมาอย่างดีหนูรักพ่อนะหนูโตมาหนูจะเป็นตำรวจเหมือนพ่อให้ได้
ขอบคุณมากเลยนะลูกนะตอนนี้เราเหลือกันแค่2 คนแล้วนะไปหาเพื่อนเถอะค่ะพ่อไม่ต้องกังวลแล้วนะโอ้เป่าเป่าเป่าเป้ลูกชายพ่อขอโทษนะผิดก็ว่าไปตามผิดจบเรื่องสักทีนะพี่ชายตัวร้ายนั่นนะสงสารแต่ยายออมฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเอาใจไปเล่นกับไฟแล้วก็ไม่เคยฟังเจ้าพี่ก็นิสัยไม่ดีนี่เธอจะหยุดร้องไห้เมื่อไหร่ออม
ฉันขอโทษ
เธอไม่ได้ผิดอะไรนี่ก็เธอไม่รู้
เธอไม่โกรธฉันหรอ
โอ้ยบอกเพื่อนหยุดร้องไห้สักทีสิท้องเธอร้องใหญ่แล้วเนี่ยเอาข้าวไปกินซะก่อนนะ
โอ้เราท้องร้องจริงด้วยแฮะขอกินหน่อยแล้วกันฉันขอโทษนะทุกอย่างเลยต่อไปนี้ฉันจะรักใครเนี่ยฉันจะดูดีๆนะฉันก็ขอโทษที่เคยเข้าใจผิดด้วยนะ
ไม่เป็นไรกลับมาเป็นเพื่อนกันนะเรา
และในที่สุดทั้งสองคนก็ได้กลับมาเป็นเพื่อนรักกันเย้
โอ้ยกว่าจะหยุดร้องไห้ได้นะยายออมนั่นนะ
โอ้โหละครก็ได้จบลงแล้วนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ามารับชมนะเอ๊ะว่าแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันให้ข้อคิดอะไรเราหรือเปล่านะว่าแต่น้องๆอยากจะได้เรื่องอะไรต่อไปคะเกี่ยวกับสถานีตำรวจของเราเนี่ยถ้าน้องๆอยากจะให้พี่ไอทำละครเกี่ยวกับตำรวจหรือว่าสถานีผีหรือว่าอะไรต่างๆนานาน้องๆสามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ไอได้นะสำหรับวันนี้พี่ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
Candy Pinky.